คุณเคยพบว่าตัวเองนั้นเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาเลยไหม ไม่ว่าคุณจะนอนไปได้ขนาดไหนก็ตาม มันก็เหมือนยังไม่พอสักที ถ้าใช่แล้วก็คุณไม่ได้เป็นแบบนี้อยู่คนเดียวอย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องที่เราหลายคนนั้นกำลังหาทางจัดการกับมันอยู่เหมือนกันครับ แล้วในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันครับว่าทำไมเราถึงเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาแม้จะนอนไปมากก็ตาม แล้วเราจะทำยังไงเพื่อจะแก้ไขมันให้ได้ Caliber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel ด้วย Storytel คุณสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดได้ทุกที่ แถมยังมีคลังหนังสือขนาดใหญ่ ที่ทุกท่านสามารถเลือกฟังได้อย่างจุใจ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทาง Storytel มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ SPARK MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง สอง เดือนแรกภายในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจรบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ ก็เช่นเดียวกับหลายๆคนครับ วิธีแรกๆที่เราทำไปก็คือการเอาโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยไปวางไว้ไกลๆ เมื่อถึงเวลาที่ตัวคุณจะเข้านอน แล้วก็หาวิธีปลุกแบบอื่นๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาโทรศัพท์มือถือ ก็เป็นความคิดที่ไม่เลวครับ อาจจะเป็นหานาฬิกาปลุกที่จำลองแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้น ไปจนถึงนาฬิกาปลุกที่ทำให้เตียงสั่นได้ แต่ไม่ว่านาฬิกาปลุกของเรามันจะดีแค่ไหนก็ตาม หรือเราจะเปลี่ยนเวลานอนให้เร็วกว่าปกติก็ตาม เมื่อตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกล้า รู้สึกเหนื่อยไม่หายอยู่ดี นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้แก้ปัญหาที่ถูกจุด ทีนี้เรามาลองเจาะลึกความซับซ้อนของกลไกในการนอนกันครับ ผลปรากฏว่าการพักผ่อนอย่างเหมาะสม การนอนให้พอ มันไม่เพียงแค่ต้องหลับให้ถูกเวลาเท่านั้น แต่มันยังเป็นการปรับตัวให้เข้ากับนาฬิกาธรรมชาติของร่างกายด้วย อีกคำหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือนาฬิกาชีวิตครับ หรือในภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า biology clock หรือก็คือระบบที่ควบคุมความรู้สึกโดยธรรมชาติของเวลา และควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ หรืออะไรที่เราเป็นไปตามธรรมชาติภายในหนึ่งวันนั่นแหละครับ อย่างเช่นเวลาการตื่นนอนของเรามักจะเป็นช่วงเวลานี้เสมอ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเหนื่อยหนักมาแค่ไหน พอมันถึงเวลาที่จะตื่นคุณก็อาจจะตื่นขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ และบางทีร่างกายของคุณก็ยังไม่ได้พักด้วย ฉะนั้นนะครับ การนอนที่ดีเนี่ยไม่ใช่การนอนให้เยอะเฉยๆเท่านั้น แต่ยังต้องนอนให้มีคุณภาพด้วยเช่นกันครับ การที่คุณโหมทำงานโหมอ่านหนังสือ โดยที่คุณคิดว่า โอเค เอาเวลาที่นอนเนี่ยไปพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นดีกว่า เอาเวลาที่เรานอนไปทำให้งานมันเดินดีกว่าเนี่ย นั่นอาจจะเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเค คุณได้ทำงานเยอะขึ้นก็จริง งานมันเดินก็จริง แต่ว่าร่างกายของคุณไม่ได้พักเลย จิตใจของคุณก็ไม่ได้พักด้วย สมองของคุณทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันไม่ไหวนะ ทีนี้แทนที่งานมันจะเดินอย่างมีคุณภาพ มันจะกลายเป็นยิ่งคุณทำไปเรื่อยๆ คุณภาพมันก็จะยิ่งตกลงไปเรื่อยๆเท่านั้น เพราะว่าร่างกายจิตใจและสมองของคุณเองเนี่ยมันล้าไปหมดแล้ว ตัวคุณอาจจะยังไม่ได้สังเกต แต่ถ้ามันออกมาที่ผลงานของคุณแล้วแล้วก็ อันเนี้ยร่างกายมันบอกเราแล้วนะ ว่าไม่ไหวแล้ว ขอพักสักหน่อย เพราะว่าช่วงที่เรานอนหลับลง มันคือช่วงที่ตัวของเราจะได้พัก ทั้งกายและจิตใจ แล้วทีนี้ตอนที่เรานอนเนี่ยทุกๆอย่างมันจะซ่อมแซมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ยังไง เราก็ต้องมาทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า sleep cycle กันก่อนครับ แปลเป็นไทยก็คือวงจรหรือวัฏจักรของการนอนนั่นเองครับ ตามที่เรารู้กันว่าเมื่อเรานอนหลับ เราไม่ใช่แค่หลับไปแบบนั้นเฉยๆ ในสมองและในร่างกายของเรานั้นมันเกิดเรื่องราวอะไรมากมาย โดยเราสามารถแบ่งมันออกมาเป็น ห้า ระดับด้วยกันได้ครับ โดยที่ระดับที่ หนึ่งถึงสอง เราจะเรียกกันว่า light sleep หรือการนอนแบบเบาบาง มันจะเป็นช่วงที่เราเริ่มจะหลับแล้ว กล้ามเนื้อจะเริ่มผ่อนคลาย การเต้นของหัวใจจะเริ่มช้าลง อุณหภูมิของร่างกายก็จะเริ่มลดลงมา ซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาส่วนใหญ่ของการนอนของเราได้เลยครับ อารมณ์แบบกำลังกรึมๆ กึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังสามารถถูกปลุกได้ง่ายด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรมารบกวนนิดๆหน่อยๆก็สามารถตื่นได้แล้ว ส่วนในระดับที่ สามถึงสี่ เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเรียกกันว่า deep sleep หรือที่เราเรียกกันว่าการหลับลึก นี่จะเป็นจุดที่หัวใจของเราเริ่มเต้นช้าลงมากที่สุด กล้ามเนื้อจะผ่อนคลายมากที่สุด ร่างกายเราจะเริ่มหลั่งฮอร์โมนต่างๆออกมาเพื่อซ่อมแซมร่างกาย ซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ กล้ามเนื้อกระดูก มันจะเป็นจุดที่ทำให้เราตื่นยากขึ้นนิดหน่อย แต่แม้ว่าจะเป็นจุดที่ร่างกายของเราเนี่ยซ่อมแซมตัวเองได้มากที่สุดนะ แต่การนอนแบบ Deep Sleep เนี่ยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในการนอนทั้งหมดเท่านั้นเองครับ ซึ่งไม่ได้เยอะเลย ส่วนการนอนระดับที่ ห้า จะเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่า อาร์ อี เอ็ม Sleep หรือว่า Rapid Eye Movement Sleep จะเป็นช่วงที่เราเริ่มฝันและคลื่นสมองของเราจะสูงขึ้น กล้ามเนื้อจะผ่อนคลายมากขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจก็กลับมาสูงขึ้นมา และที่มาของคำว่า อาร์ อี เอ็ม เนี่ยมันมาจากตรงนี้ครับว่า ถ้าใครเคยเห็นคนที่หลับแล้วปิดตาไม่สนิท แต่พอไปเห็นลูกตาเขาเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย เขาไม่ได้กำลังตื่นหรือถูกผีเข้าอยู่นะ แต่คนคนนั้นกำลังอยู่ในช่วง อาร์ อี เอ็ม Sleep ครับ ซึ่งมันจะเป็นช่วงที่สมองเนี่ยจะจัดการกับความจำระยะสั้นไปสู่ความทรงจำระยะยาวได้ สมองเราจะเริ่มเคลียร์ข้อมูลต่างๆที่เราเรียนรู้มาในระหว่างวัน และจะเก็บมันไว้เป็นความทรงจำได้นะครับ ซึ่งช่วง อาร์ อี เอ็ม Sleep เนี่ยจะใช้เวลาราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในการนอนทั้งหมดของเรานะครับ ซึ่งการนอนใน ห้า ระดับเนี่ยเราสามารถลงเจาะลึกไปได้มากกว่านี้อีกมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ข้อมูลที่ผมรวบรวมมาแล้วมาย่อให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างมาพูดคุยแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ การนอนแบบนี้เนี่ยมันจะวนลูปไปตลอดทั้งคืน โดยแต่ละรอบอาจจะใช้เวลาสักประมาณ เก้าสิบ นาทีต่อหนึ่งครั้ง ซึ่งช่วงที่ร่างกายเราจะได้พักจริงๆเนี่ยมันก็มีไม่ได้มากเท่าที่เราคิดเลย แล้วถ้าเราเข้าใจในตรงนี้ การปรับเปลี่ยนกิจวัตรก่อนเข้านอนก็เป็นสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่มันรบกวนการนอนของเราที่สุดเลยเนี่ยคือแสงสีฟ้า แล้วแหล่งที่มาของมันเนี่ยก็คือพวกจอมอนิเตอร์ต่างๆ ตั้งแต่จอคอมไปถึงจอแท็บเล็ตมือถือ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้วิธีสุดโต่งในการจัดการกับมัน ไม่ใช่ว่าของพวกนี้ห้ามเข้าห้องนอนไปเลย แม้แบบนั้นมันจะดีที่สุดก็เถอะนะครับ แต่ในยุคนี้แล้วด้วยนะครับ สำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ห่างตัวไปไม่ได้ ด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่อย่างน้อยเราก็สามารถปรับมันได้ครับ โดยการเปิดระบบ Dark Mode Eye Comfort หรือระบบที่มันทำให้จอของเรามันเหลืองๆส้มๆนี่แหละ เพราะว่าแสงโทนอุ่นจะทำให้ร่างกายและดวงตาของเราไม่ล้ามากจนเกินไปเท่ากับแสงสีฟ้า ช่วงเวลาก่อนนอนก็ควรบังคับให้ตัวเองผ่อนคลาย จึงเป็นวิธีที่มันดีที่สุด แล้วควรอยู่บนเตียงอย่างน้อย หนึ่งชั่วโมงก่อนเวลาที่เราจะนอนนะครับ ร่างกายมันจะได้ปรับสภาพเข้ากับระบบพักผ่อนได้ การเปลี่ยนกิจวัตรในยามเช้าของคุณเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะ แทนที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือหลังจากที่ตื่นนอนเลย ลองเริ่มวันของคุณด้วยความมีชีวิตชีวามากกว่านี้ดูไหม อาจจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง ลุกออกมาเดินเล่นในยามเช้า ออกกำลังกายก็ได้ หรือฝึกหายใจสักหน่อยก็ได้ มันจะไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นตลอดทั้งวัน แต่ก็ทำให้คุณมีการปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวมของตัวเองได้ด้วยนะ เอาล่ะครับ ทีนี้ถ้าคุณทำให้การนอนของคุณเนี่ยมันดีขึ้น คุณจะได้อะไร หนึ่งเลย สุขภาพของคุณจะดีขึ้นแบบโดยรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทั้งจิตใจและร่างกาย มันจะไม่เปลี่ยนเพียงนิสัยของการนอนของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความเคยชิน ความคิด และแนวทางปฏิบัติในการดูแลตนเองของคุณด้วย ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คุณอาจจะเริ่มเคลื่อนไหวตัวเองมากยิ่งขึ้น สภาพแวดล้อมของคุณจะเริ่มเปลี่ยนตาม สภาวะร่างกายของคุณก็จะอยู่ในระดับที่คงที่ สภาวะจิตใจของคุณด้วยก็เช่นกัน ตัวของคุณก็จะไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป ทำให้คุณสามารถเริ่มวันใหม่ของคุณได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ขอจงจำไว้นะครับว่าเพื่อนนอนน้อยแต่นอนนะของคุณก็ยังมีอยู่มากมาย ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ การดูแลตัวเองนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เราสามารถเอาพลังในการใช้ชีวิตกลับคืนมาได้ และเริ่มวันในแต่ละวันด้วยความมีชีวิตชีวาอีกครั้ง และจนกว่าจะถึงครั้งหน้า ขอให้วันนี้คุณตื่นมาอย่างสดชื่น และนอนหลับให้สบายอย่างมีพลัง อรุณสวัสดิ์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครมาดูในช่วงเวลาอื่น ก็สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนเย็น และราตรีสวัสดิ์นะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจที่ต้องการจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาท่านจะได้มีสิทธิ์รับชมดูวิดีโอก่อนใคร โดยที่มันไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้เสียอรรถรสในการชมนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ